สวัสดีค่ะเด็กๆมาเจออาจารย์สุภานะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาจับคู่ รูปทรงเรขาคณิตกับ บัตรคำนะคะ ว่าเด็กๆได้จับคู่ได้ไหมเด็กๆเรียนรู้แล้วรูปทรงเรขาคณิตนะคะ จาก คณิตภาษารับรู้บ้างจากภาษาบ้าง แต่วันนี้เราจะมาลองจับคู่กับ บัตรคำกันนะคะ หรือเด็กๆอาจจะเขียนเองได้นะคะ ค่ะเรามาเรียนรู้ร่วมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆมาดูสิคะเรามีรูปทรงนะคะสี่รูป มีที่เด็กรู้จักแล้ว แล้วก็เด็กยังไม่รู้จักนะคะ มาดูกันเลยค่ะ รูปที่หนึ่งนี้เราเรียกว่ารูปอะไรคะเด็กๆค่ะ สามเหลี่ยมค่ะ อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม เด็กๆเรียนรู้มาแล้ว รู้จักแล้วนะคะ รูปต่อไปอันนี้เด็กๆยังไม่รู้จักเลย เห็นเด็กเคยเห็นไหมคะ มีด้านหนึ่งด้านสองด้านสามด้านสี่ด้าน สี่ด้านนี้ไม่เท่ากันเลยสักด้านหนึ่งเห็นไหมคะ เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าค่ะ สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ต่อไปอันนี้เด็กๆก็เคยเห็นมาแล้ว วันนั้นเราทำงานศิลปะที่หมวดภาษารับรู้ไปแล้วนะคะ1 2 3 4มีสี่ด้านเหมือนกัน เราเรียกว่าสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ รูปนี้เด็กๆก็รู้จักแล้ว เราได้ทำงานหลายอย่างแล้วนะคะ วงกลมถูกต้องเลยนะคะ วันนี้เราจะมาวางรูปทรงแล้วก็วางอะไรคะ บัตรคำค่ะเด็กๆทรงแล้วก็บัตรคำนะคะ ดูซิเด็กๆได้วางรูปทรงกับบัตรคำได้ไหม รูปที่หนึ่งเลย รูปอะไรคะเด็กๆที่เด็กๆวางได้แล้ว อันนี้เราเรียกว่ารูป สามเหลี่ยมค่ะ สออามอสามหอรอเอียมอเหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม สามเหลี่ยม อันนี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปที่สอง อ้าวเด็กๆก็รู้จักมาแล้ว สี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สออีสี สีเอกสี่หอรอเอียมอเหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม กออางอคาง หอมออูหมู สี่เหลี่ยมคางหมู เห็นไหมคะ คางมันเหมือนกับหมูเลย อันนี้ อันใหม่ของเราเราเรียกว่า สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า สออีสี สีเอกสี่หอรอเอียมอเหลี่ยม เหลี่ยมเอกเหลี่ยม ดออานอดาน ดานโทด้าน ไม่มไรมอไม่ ไม่เอกไม่ ทอเอาเทา เทาเอกเท่า สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า รูปสุดท้ายของเราเลยไม่มีด้านเลยเป็นทรงกลมเป็นวงหมดเลยเราเรียกว่า วงกลมค่ะ วงวงกลมกลมวงกลม ใช่ไหมคะเด็กๆอ่านอีกครั้งหนึ่งเลย สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า วงกลมค่ะ เด็กๆลองไปเขียนชื่อรูปทรงเรขาคณิตมาให้อาจารย์สุภาดูนะคะ ว่าเด็กๆได้รูปทรงกี่รูปแล้วเด็กสามารถเขียนได้กี่รูปแล้วนะคะ น้องๆที่เขียนไม่ได้ก็ให้บอกชื่อรูปทรงได้นะคะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าแล้วก็วงกลม ค่ะเด็กๆทำกันดูนะคะ วัตถุประสงค์ของการเรียน นี้ก็เพื่อให้เด็กๆทำไมคะ ได้รู้รูปทรงเรขาคณิตและสามารถเขียนชื่อรูปทรงเรขาคณิตได้ค่ะ เด็กๆได้เขียนชื่อรูปทรงเรขาคณิตได้หลายรูปเลยนะคะแล้วเราจะเขียนให้ได้ครบทุกรูปเลยค่ะ